เศรษฐกิจจังหวัดกระบี่ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสัญญาณขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจาก ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สี่สิบจุดหนึ่ง โดยปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมันออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปด เนื่องจากเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนทำให้มีปริมาณน้ำฝนเพียงพอส่งผลให้ทลายมีจำนวนผลปาล์มที่สมบูรณ์ ด้านผลผลิตยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหก เนื่องจากเป็นช่วงเปิดกรีดยางพารา ประกอบกับราคาที่อยู่ในเกณฑ์ดีจูงใจให้เกษตรกรเพิ่มวันกรีด ทำให้ผลผลิตยางพาราออกสู่ตลาดมากขึ้น ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหก ตามการผลิตน้ำมันปาล์มดิบที่เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบหกจุดแปด จากผลผลิตเข้าสู่โรงงานเพิ่มขึ้น ภาคบริการขยายตัวร้อยละ เก้าจุดแปด โดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวจำนวน สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเก้า คน เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปด มีจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสาม ส่วนหนึ่งเป็นผลจากมาตรการวีซ่าฟรีเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าประเทศส่งผลให้ธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและขนส่งผู้โดยสาร ส่งผลให้มีรายได้จากผู้เยี่ยมเยือนจำนวน หกพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก ล้านบาทปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบสองจุดห้า การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก ตามการใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคสะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้จำนวน สี่สิบแปดจุดเก้า ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดเก้า โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นตามภาคบริการรวมถึงรายได้เกษตรกรที่ปรับเพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ สิบห้าจุดสี่ สะท้อนจากจำนวนรถยนต์พาณิชย์จดทะเบียนใหม่หดตัวร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง และสินเชื่อเพื่อการลงทุนรวมที่หดตัวร้อยละ เก้าจุดสี่ ตามความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ หกจุดห้า ตามการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำเบิกจ่ายจำนวน หนึ่งร้อยแปดจุดแปด ล้านบาทหดตัวร้อยละ ยี่สิบแปดจุดศูนย์ ขณะที่รายจ่ายลงทุนเบิกจ่ายจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสามจุดศูนย์ เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดกระบี่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสาเหตุจากดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์สูงขึ้น จากหมวดผักและผลไม้และหมวดเครื่องประกอบอาหารสูงขึ้น สำหรับสถานการณ์การจ้างงานลดลงร้อยละ ศูนย์จุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนจากภาวะเศรษฐกิจในจังหวัดที่ฟื้นตัวช้า ส่งผลกระทบต่อการจ้างงานในภาคธุรกิจ ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เค บี ไอ และ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ แล้วพบกับรายงานภาวะเศรษฐกิจฉบับถัดไป ขอบคุณค่ะ